จับเกี่ยวให้เบิ่ง
อ๋อ
จับเกี่ยว
แล้วเกี่ยวไปตามเซียนบ่ปู
ตามเสียนล่องเบิ่ง ว่าหันก็เกี่ยวแต่ว่าคันบ่ออกเป่าก็เต็มตีนคือกัน
ไปตามลูกศรเนาะปู
เนี่ยมันออกแต่จ่อๆไปล่ะ
คันมันบ่เป่าก็ดีเขาแม่นบ่ปู่
<laughs> มัน เข้าคันเป่านั่น ยกธงขาวไว้ก่อนเด้อผู้ประกาศไว้ก่อน
วันนี้ล่ะเพิ่นจังสิขึ้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีซีแฟนช่อง มลทกาญ พารวยมลทกาญคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมาตาม แนวทาง ปู่บุญมีตาเสือนะคะ เป็นเลขล็อคข้ามเศียรเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขแนวทางของปู่50ตรงๆบ่ได้กลับนะคะสำหรับแนวทางวันที่1มีนาคม 2568 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ
ส่วนสามคู่นี่ก็สามตัว สามตัวก็มีสี่คู่ วันนี้จับให้ครบวงจรแต่ว่ายังอยู่คู่หนึ่งเพิ่นได้บ่ได้ลง แต่ว่า ก็พยายามเบิ่งจับเบิ่งเอา มี719
719 3ตัวบ่ปู
312
312
แล้วก็385
385
045
045
อันนี้จับเกี่ยวให้เบิ่ง
อ๋อ
จับเกี่ยว
แล้วเกี่ยวไปตามเซียนบ่ปู
ตามเสียนล่องเบิ่ง ว่าหันก็เกี่ยวแต่ว่าคันบ่ออกเป่าก็เต็มตีนคือกัน
ไปตามลูกศรเนาะปู
เนี่ยมันออกแต่จ่อๆไปล่ะ
คันมันบ่เป่าก็ดีเขาแม่นบ่ปู่
<laughs> มัน เข้าคันเป่านั่น ยกธงขาวไว้ก่อนเด้อผู้ประกาศไว้ก่อน
วันนี้ล่ะเพิ่นจังสิขึ้นให้
สามตัว
วันนี้ก็สิมาเป่าคือเก่านั่นล่ะ
เน้นตัวใดปูสามตัว
ถ้ามันเป่า สามตัวก็เน้น719กับ045
719กับ045
สองตัวก็มี60 30เนาะ มี3
60
60 30
30 ตัวเน้นเนาะปูเนาะ
ปูวิ่งวิ่งนี่เน้นไปตัวใดปู
วิ่งอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวโคโลตัวใดปู
เอาตัวเดียวโคโลนี่โอ้ยมันมา เน้นถือว่าเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> งวดก่อนมันเน้นศูนย์มันก็ยังไข่อยู่เด้อันนี้มันเน้น งวดก่อนมันเน้น4เนาะมันออกเกียร บัดนี้เน้นไปตัวหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งติปู
หนึ่ง หนึ่งตัวที่มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านั่นล่ะแต่มันสิออกแปดบ่จัก <laughs> งวดก่อนมันเรียนเน้นสี่มันออกเจ็ดเนาะ
อืม
วิ่ง8 1 4มาครับปู
วิ่ง8 1 4
814ล็อกข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียร ได้ไปผู้มาที่หลัง
ค่ะปูได้แล้วจ้า
ได้แล้วบ่
ค่ะ งวดที่ผ่านมาล็อคข้ามเศียรเข่า50แม่นบ่ค่ะปู
อืมเป็นหยังมันสิออก
950
กันบ่มาเบิ้ลกับเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปูว่า
แม่น คันบ่มาเบิ้ลนี่ปู่รับประกันทั้งสองล็อกเข้าเบิด แต่ว่าอันมันเบิ้ลนั่นยกธงขาวไว้ก่อนเด้อ
หันมาเบิ่นนี่ยกธงเลยติปู
บ่ถูก แต่ว่าเข้าตัวหนึ่งนี่ คันสิแล่นวิ่งนั่น หายห่วงเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ออกกำลังกายนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ติปู
ออกกำลังกายได้ล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งบ่ค่ะปู
บ่ต้อง หนึ่งมันมีแปดมีหนึ่งมีสี่
แต่ว่าตัวปูเน้นให้ตัวเด่นก็คือหนึ่ง
หนึ่งเด่นหนึ่ง ข้างล่างนี่มันเน้นแปด
ข้างล่างเน้น
คันอ้อคัน เงินล้านนี่มันเน้นแปด เพราะว่าเจ็ดมันมาแล้ว มันก็สิมาอีกคือเก่าแต่ว่าเน้นแปดไว้
ข้ามเศียรนี่เน้น
เงินล้านเน้นแปด
ข้
ข้ามเศียรเน้นหนึ่ง
ามเศียรเน้นหนึ่ง
มัน เนี่ยมันก็สิมาออกแปดนี่ล่ะ
เน้นหนึ่งสิออกแปดมันบ่ปู
แม่น <laughs> มันเป็นจั่งซั้นเด้
<laughs>
<laughs> แต่เก่ามันออกตัวหลังแล้วมันก็สิไปออกตัวหน้า
ครับ
มันสิไปไสอัน85นี่เนาะ
มันว่าไปใส่ดอกติปู
อยู่ในนี่คักๆ <laughs> สำหรับงวดนี้ปู่ลงให้หลายหลายคู่เติบเด้องวดนี้
คือเทียบว่าหลายปานนี้มันบ่ปู
บ่ คู่เทียมบ่หลาย
ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ
เพราะว่าปู่บ่ทันได้ฝันเกี่ยวเทิงมันยากงานแหน่จักหน่อย ยากงานแล้วก็มันก็เลยได้ลงหลายคู่ แล้วก็พิจารณาเบิ่งเอามันก็สิเน้นไว้สองคู่เท่านั้นล่ะ เน้นไว้สามตัวกับสองคู่สองตัวกับสองคู่ กันบ่
สามตัวปูให้ปูจับคู่ให้มีตัวใดแน่ก็จ้า
มี719 312 385แล้วก็045
ตัวปู
วงกลมให้ก็คือ719กับ045เน้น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 ไว้
เน้นตัวใดก็ครับปู
719กับ045
ครับ มันจะไปออกตัวใดก็ครับปู
สามตัว มันออก 389 35 <laughs> งวดที่แล้วมันคันมันบ่เป่านี่มันออก775คักเนาะ
ครับ
375มันได้อยู่
ให้พี่น้องเพื่อนนั้นลงทุนนั่นน้อยๆตัวใดครับปู
ลงทุนน้อยๆก็719นี่ล่ะ บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น บ่ต้องซื้อไปซื้อตัวอื่นกันซื้อตัวอื่นมันบ่ถูก
ตัวได้กับผู้ซื้อมันถือ
719เน้นไว้เอาเจ้ามือมาลด เอาเจ้ามือมา ลงนี่ลดเอา ลอตเตอรี่น่ะพายมาลด
เราจะมือมานำแม่นบ่ครับปู
เอามานำเลย
สองตัวเลยครับปู
สองตัวก็คือ60
มี60
3 30
30
67
67
36นี่คือตัวกัน
36
นี่แหละตัวเงินตัวทองเป็นตัวนี้ล่ะ
ตัวเรียน60กับ30
ตัวเน้นเลยครับปู
เน้นคือ60กับ30
ตัวเงินตัวทองมันมาค่ะ
นี่แหละตัวเงินตัวทองแต่ว่ามันระวังมันเสียมันเข้ามาใส่กันเนี่ยล่ะ ระวังดี
ใส่กันตัวใดล่ะครับปู
ๆมันมี6มี0มี3มี0อีกเนาะ
ระวังสิค่ะ
ระวังดีๆช่วงนี้ระวังเลข3มันสิมาใกล้เลข6 <laughs> มันเคยเป็นแม้กว่าที่ว่า
เลข3มาใกล้เลข6กับ36ที่ปูจับไว้ให้นี่เลยครับปู
ก็ 36กันแล้ว แต่อย่าไปเน้นที่เจ้ามือที่อัน
เอาหลอกวะหลอกไว้
เจ้ามืออันเบิดว่าหั่น
ขันน้ำมนต์จังมาเอามือนั่นบ่ครับปู
ขันน้ำมนต์ที่มาถ่ายทอดสดเลย
ครับ
มื้อวันที่ 24มื้อน้ำมนต์พร้อม
มือบุญเลยบ่ปู
เหมาแผงรถ
ครับ
เหมาแผงรถ
ติปู
ปูว่างใดกว่าปู คันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์มื้อนั้นมื้อวันที่24มื้อวันที่24ก็ สิทำบุญ หา โยมแม่เป็นร้อยวัน มันก็ครบรอบวันเกิดเจ้าของนำ ก็เลยจัดใส่กัน
ค่ะ
มื้อนั้น
โอ้สำหรับขันน้ำมนต์ปูนัดวันที่24
ก็ ขันสำหรับ ขันน้ำมนต์วันที่24มันฮะ
มันบ่เบิ่นติ
คันมันบ่เบิ่นมันสิมาในนี่แหละล็อกเงินล้านนี่แหละ
ตัวได้ครับ
83กับ74นี่83กับ74ระวังดีๆเด้อ
ตัวได้หรือบ้างครับ
อย่าตัวกันตัวกัน
62 63 64นี่
แม่นตัวกันระวังดีๆแต่ตัวปูเน้นอย่าไปซื้อหลายเด้อ
ปูสำหรับมื้อนี้มีสองล็อกแม่นบ่ครับปู
<laughs> มีสองล็อก ส่วน เลขฝันก็ คือจังฝันจังไดหรอกงวดนั้นฝันสู่ถอยไว้เนาะ สู่ถอยได้50 บาท